1274 ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า รูปเป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้างหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า กายกรรม วจีกรรม เป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้างมิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่า กายกรรม วจีกรรม เป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้าง ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า รูปเป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้าง 1275 สกาวาทีถามว่า รูปเป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้างหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า จักขายตนะ เป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้างหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า รูปเป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้างหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า โสตายตนะ ละถึง ฆานายตนะ ชิวหายตนะ กายายตนะ รูปายตนะ สัททายตนะ คันธายตนะ รสายตนะ โผฏฐัพพายตนะ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุ น้ำอสุจิ น้ำตา โลหิต ละถึง เหงื่อ เป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้างหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1276 สกาวาทีถามว่า กายเป็นรูป กายกรรมเป็นรูปหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า มโนเป็นรูป มโนกรรมก็เป็นรูปหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น